พบโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผม ชัยชนะอิงคะวัตในช่วงตอนเช้านะครับ วันนี้ก็มีเรื่องของต่างประเทศ หลายเรื่องทีเดียวนะครับ รวมทั้งใกล้ๆบ้านเราอย่างกรณีของกัมพูชาหรือว่าพม่า แต่ว่าข่าวแรกจะพาท่านฟังไปดูเรื่องการเมืองของอินเดียนิดหนึ่งนะครับ อินเดียเป็นประเทศในภูมิภาคแถบเอเชียที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ อินเดียได้ชื่อว่าเป็นประเทศ ใหญ่แต่ว่าประชาธิปไตยของอินเดียก็ได้รับการยกย่องนะครับว่า เรื่องของประชาชนนั้นสนใจ เรื่องของการเมืองนะครับอินเดียใช้ระบบในการเมืองแบบระบบรัฐสภาก็เหมือนบ้านเรานะครับ ก็คือมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐบาลแต่เผอิญของอินเดียเนี่ยเป็นรัฐบาลผสม จากหลายๆพรรค คราวที่ คราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า พรรคด้วยกัน ซึ่งอนาคตข้างหน้าก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามีข่าวเรื่องของ การที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไปของอินเดียเนี่ย ครั้งนี้มองดูว่าพรรคที่เป็นรัฐบาล ก็คือพรรคคองเกรสของนางอดีตอินทิราคานธีนะครับในปัจจุบันก็เป็นโซเนียแต่ว่าเธอโซเนียเองมี ภูมิลำเนามี พูดง่ายว่าพื้นฐานมาจากอิตาลีเพราะเป็นภรรยาของนาจีบคันธีเนี่ย ฉะนั้นตัวโซเนียเองเธอก็ ไม่รับตำแหน่งก็ปล่อยให้มันโมฮันสิงห์ทำหน้าที่ไปนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าวันนี้เนี่ย ข่าวก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอินเดียเกี่ยวกับหลายเรื่องทีเดียวนะครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย พรรคคองเกรสซึ่งจริงๆพรรคคองเกรสในยุคสมัย หลายปีมาแล้วนะครับในหลังจากที่อินเดียได้อิสรภาพ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ หลังจากนั้นพรรคคองเกรสก็มีโอกาสขึ้นมาเป็นรัฐบาล หลายท่านในอดีตโบราณคงจะนึกถึงท่านเนรูนะครับยาวฮันเนรูซึ่งเป็น อาจจะเรียกเป็นผู้ก่อตั้งพรรคคองเกรสก็ว่าได้ พรรคคองเกรสก็ แข่งขันแล้วก็มี มีขึ้นมีลง ได้เป็นรัฐบาลบ้างก็กลายฝ่ายค้านบ้างนะครับ วันนี้เราลองมาดูซิว่าในช่วงระยะเวลาของท่านมันโมฮันสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไร ก็มีข่าวนะครับว่าพรรคคองเกรสไม่ประสบความสำเร็จในช่วงนี้ ปัญหาที่พอจะประมวลได้เท่าที่คนอินเดียทำโพล ก็ปรากฏว่ามีเรื่องปัญหาคอร์รัปชันซึ่งคนก็ไม่ไว้วางใจ อินเดียนับว่าเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่อง การคอร์รัปชันของนักการเมืองเนี่ยสูง แล้วก็ เรื่องที่ตามมาก็คือวันนี้อินเดียซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่ในภูมิภาคแถบเอเชียของเราเนี่ย อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจก็ลดลง ซึ่งจริงๆก็คงไม่ใช่เป็นฝีมือของท่านผู้นำอย่างเดียวนะครับถ้าเราพิจารณาสถานการณ์ของโลกเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของโลกก็บีบคั้นทำให้ อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของอินเดียก็ลดลงเช่นเดียวกับจีนนะฮะ มีนักวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์เขาก็คาดการณ์ว่า ในช่วงปีนี้นะครับนี่เราเพิ่งต้นมกราคม เขาบอกถ้าอินเดียทั้งจีนเนี่ยจะประสบ ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่าอยู่ในกลไกของระบบทุนนิยม แน่นอนนะครับระบบการค้าเสรีปัจจุบันเราเห็นว่ายุโรปก็ อาจจะกระเตื้องขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา แล้วผลกระทบต่างๆนี่ก็ลามมาเรื่อยนะครับ เดี๋ยวสักพักผมคงจะมีข่าวในภูมิภาคแถบเอเชียของเรา ที่ลองไปดูการเลือกตั้งของอินเดียนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันโมฮันสิงห์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ประกาศบอกว่าท่านจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็น เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนื่องจากว่า ท่านมีความเห็นว่าท่านอยู่มานานแล้วสิบปี แล้วก็อายุก็มากแล้วนะครับอยากจะไปใช้ชีวิตสงบที่บ้าน มันโมฮันสิงห์นับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของอินเดียก็ดีก็สอดคล้องกันหลายคนก็มองว่าท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ตัวยงมีความสามารถทีเดียว แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยมันก็มีแรงผลักดันเป็นคลื่นที่สำคัญในพรรคคองเกรส ก็คือ ลูกชายคนเล็กของ อินทิราคานธีซึ่งเธอก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับชื่อราหุลคานธีเนี่ย ตอนนี้ก็อายุสี่สิบต้นๆก็โดยประมาณก็สี่สิบสามแล้วนะครับ ในอายุขนาดนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่า ยังยังเด็กแต่ว่าใน สังคมอินเดียในสังคมต่างประเทศก็ถือว่า เป็นเป็นผู้ที่มีความ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับพร้อมที่จะเข้ามาบริหารประเทศได้แล้ว ก็ถูกเสนอตัวขึ้นมา ท่านมันโมฮันสิงห์ก็ ให้ความเห็น กับคนอินเดียให้สัมภาษณ์ใน หนังสือพิมพ์ อินเดียทูเดย์ต่างๆเหล่านี้บอกว่า ราหุลเนี่ยเหมาะสม แล้วก็เป็นผู้ซึ่งจะนำพา ให้เศรษฐกิจของอินเดียก้าวหน้าขึ้นไป อันนี้คนอินเดียจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรก็ต้องดูกันไปนะครับ แน่นอนเพราะว่าการวางตัวของ ราหุล คานธีเนี่ยนะครับเป็นการวางตัวอยู่ในพรรคคองเกรสที่ได้เราได้ยินข่าวกันมา พอสมควรแล้วก็คุณแม่ของเธอซึ่งก็มีบทบาทสูงเพราะว่าเป็นภรรยาของท่านนาจีฟ คานธีแล้วก็เป็นผู้ซึ่งมีบทบาทสูงในพรรคคองเกรสเนี่ย ก็สนับสนุนลูก คุณราหุลเนี่ยให้เข้ามาเล่นการเมือง มันโมฮันสิงห์ท่านให้ความเห็นว่าราหุลเนี่ยมีคุณสมบัติท่านใช้คำว่า outstanding นะครับคือพูดง่ายเด่นมากเหลือเกิน ก็แน่นอนนะครับเพราะว่าตัดสินใจกันแล้วว่าจะส่ง ราหุลขึ้นมาถ้าพรรคคองเกรสมีโอกาสได้เสียงข้างมาก ก็ ราหุลก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คนอินเดียจะคิดยังไงอันนี้คงต้องดูกันไปนะครับ อย่างที่ผมเรียนท่านฟังไปพรรคถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายด้านนะครับ ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันเราเห็นว่าอินเดียเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีข่าวไปทั่วโลกนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งไม่ได้ดีมากนัก ปัญหาความยากจนจริงๆอินเดียความยากจนก็สูงมากนะครับแต่ว่า ช่องว่างระหว่างความรวยจนนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่ง สำคัญในอินเดีย ก็ลองมาดูฝ่ายค้านนะครับฝ่ายค้านก็คือพรรคภารตะจนตะ ซึ่งถือว่าเป็น พรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งสำคัญของ พรรคคองเกรสทีเดียวและในอดีตก็เคยมี ผู้นำที่ได้เป็น นายกรัฐมนตรีของอินเดียมา แต่ว่าพรรคภารตะจนตะนี่ค่อนข้างจะเป็น กลุ่มพวกฮินดูหัวก้าวหน้านะครับ อาจจะเรียกหัวรุนแรงบางคนก็ใช้คำนั้นแต่จริง เราก็อาจจะใช้คำอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเป็นพวกหัวก้าวหน้าก็อาจจะเป็น ชาตินิยมฮินดูก็ว่าได้นะครับทำนองนั้น อินเดียเป็นสังคมที่มีความหลากหลาย ในเรื่อง การนับถือศาสนานะครับสิทธิเสรีภาพก็เต็มที่แต่ว่าแน่นอนความขัดแย้งระหว่าง ศาสนาในอินเดียก็ก็มีให้เห็นเป็นประจำ อินเดียปากีสถานแยกประเทศกันด้วยเหตุผลอย่างนี้แหละครับ พรรคภารตะจนตะครั้งนี้เนี่ย มีผู้ที่เป็นหัวหน้าพรรคชื่อคุณนรันตรา โมดีนะครับ จากผลโพลมีการสำรวจกันทั่วไปของอินเดียเนี่ยก็บอกว่า ท่านนารันดาโมดีเนี่ยมีโอกาสสูงพอสมควรเพราะมีประสบการณ์ท่านเองก็เป็น เขาบอกเป็นรัฐมนตรีคือระบบของอินเดียเนี่ย เขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นเป็นรัฐรัฐ นะฮะ อย่างเช่นสหรัฐอเมริการะบบการเมืองการปกครองของเขาก็ จะมีลักษณะเป็นความเป็นอิสระในส่วนของ ของ มลรัฐต่างๆเนี่ยอินเดียก็มีลักษณะที่เรียกว่า federalism เหมือนกัน ฉะนั้น ท่านโมดีเนี่ยเป็นรัฐมนตรีของรัฐกุจราตมาหลายปี นะฮะกุจราตนี่ก็ถือเป็นรัฐใหญ่ทีเดียวในอินเดียแล้วก็โอกาสของท่านก็มีสูง การเลือกตั้งข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเราคงต้องติดตามดูกันไปเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนท่านฟังอินเดียเป็นสังคมใหญ่แล้วก็พรรคการเมืองเขาเนี่ย ค่อนข้างจะ เป็นระบบหลายพรรคสิบกว่าพรรคที่มารวมกัน ก็ต้องดูกันว่าใครมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำนะครับอันนั้นก็เป็น เป็นปรากฏการณ์เป็นเรื่องแรกที่ผมนำมาฝากท่านฟัง วันนี้เราก็เห็นได้ว่าข่าวของอินเดียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มี เรื่องของท่านอุปทูตที่สหรัฐอเมริกาที่ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ถูก ทางฝ่ายเจ้าที่ของสหรัฐก็ อาจจะ ประพฤติที่ทำให้อินเดียมีความรู้สึกว่า ทำให้ประเทศเขาเสียหน้าเพราะอุปทูตนั้นถูกตรวจสอบซึ่งเธอเป็นสุภาพสตรีด้วยถูกตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วก็มีข่าวออกมาว่าเธอเอง จ้าง คนทำงานบ้านเนี่ยนะครับแม่บ้านมาจากอินเดียแล้วก็จ่ายค่าแรง ไม่เต็มตามจำนวนที่ควรจะเป็น อันนั้นก็เป็นประเด็นปัญหาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมนำเสนอท่านฟังครับ วันนี้เราก็ต้องดูกันไปนะครับเพราะว่าอินเดียเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคแถบเอเชียของเราเรามี นับว่าเป็นประเทศใหญ่ที่ประเทศมหาอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกา หรือว่ารัสเซียหรือว่า ถึงแม้กับจีนในช่วงหลังก็มีความสัมพันธ์กันดีอยู่นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาก็เคยมีความขัดแย้งเรื่องพรมแดนบ้างอะไรบ้าง นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นประเด็น ท่านฟังครับอีกเรื่องเป็นเรื่องของพม่า วันนี้พม่าถูกจับตามองหลายด้านทีเดียวเพราะว่า เป็น ประเทศที่อาจจะเรียกว่า มีการวางแผนของการที่เป็นประเทศ ในภูมิภาคแถบเอเชีย ในข้างหน้าเพราะพม่านั้นมีการปกครอง โดยรัฐบาลทหารมานานทีเดียว จนกระทั่งหลังจากนั้นก็มีเสียงเรียกร้องมีเสียงกดดันจากทั้งภายในภายนอก แล้วก็ท้ายสุดพม่าก็มีแผนในเรื่องแนวทาง ของการวางแผนที่จะเป็นประเทศประชาธิปไตย เหมือนกับเป็นที่เขาใช้คำว่า road map นะฮะเหมือนกับเป็นแผนที่ในการเดินทาง เจ็ดขั้นตอนทีเดียว ก็ต้องยอมรับว่าพม่าเดินทางมาในแต่ขั้นตอนด้วยความระมัดระวัง ขั้นตอนที่ ผ่านมาก็มีทั้งการร่างรัฐธรรมนูญมีการตั้งสภามีการเลือกตั้งนะฮะ มีการเจรจากับคนกลุ่มชนกลุ่มน้อยซึ่งในพม่าก็มีชนกลุ่มน้อยอยู่เยอะนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากลุ่มเนี่ย แต่ว่ากลุ่มที่มีพลัง ก็ประมาณ หกเจ็ด กลุ่มมีกองกำลังเขาเองเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องถือว่า เป็นเหตุผลหนึ่งในอนาคตของความมั่นคงของพม่าทีเดียว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีเรื่อง การเรียกร้อง ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเนื่องจากว่า เมื่อ ต้นเดือนมกราเนี่ยนะครับในวันที่สี่ที่ผ่านมา เป็นวันอาจจะเรียกว่าฉลองอิสรภาพของพม่าก็ว่าได้เพราะว่า ในหลายปีมาแล้วนะครับหลังจาก ช่วง หลังจากช่วง ที่ ผ่าน การเป็นอิสรภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย หลังจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ยพม่าก็ประกาศอิสรภาพ ก็มี องซานซูจีนี่แหละเธอมีโอกาสที่จะขึ้นไปกล่าว ใน ครั้งครั้งนี้นะครับในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ซูจีก็มีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญของซูจีเนี่ยที่เราจะพิจารณาดูก็จะเห็นได้ว่า เรื่องสำคัญสำคัญก็น่าจะมีสองสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ รัฐธรรมนูญของพม่าเนี่ยกันที่ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทหาร ในการที่เข้ามานั่งอยู่ในสภา ซึ่งคนพม่ารวมทั้งองซานซูจีแล้วก็ หลายหลายฝ่ายที่เป็นนักประชาธิปไตยก็มองว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทหารเนี่ย ก็เหมือนไปเป็นโควต้าที่คอยเฝ้าดูว่าสภาจะทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้ง อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ ทำให้ ทางองซานซูจีก็ได้ประกาศ ได้พูดคุยในเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันประกาศอิสรภาพของประเทศเนี่ย เพื่อชี้เห็นว่าพม่าควรจะมีการปรับปรุงแก้ไข เรื่องที่สองนี่ก็คงจะเป็นเรื่องของ รัฐธรรมนูญที่ปิดกั้นว่าใครก็ตามที่แต่งงานคนต่างชาติหรือ มีลูกเป็นชาวต่างชาติ ก็ถือว่า ไม่สามารถจะเป็นผู้นำของพม่าได้ ซึ่งซูจีก็อยู่ในในในเกณฑ์นี้แหละ จริงๆถ้าเราคิดกันด้วยสามัญสำนึกเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ย ของพม่าเนี่ยนะครับก็ มีลักษณะของการปิดกั้นองซานซูจีอยู่เพราะว่า เธอมีลูกชายสองคน ซึ่งอยู่ในอังกฤษนะครับ แล้วก็ซูจีแต่งงานกับไมเคิลแอริสนะครับซึ่งก็เป็น เป็นนักวิชาการชาวอังกฤษเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วนะครับฉะนั้น ก็มีการเรียกร้อง ว่า ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในข้อนี้ เมื่อ ซูจีไปประกาศตรงนี้เนี่ย ก็ปรากฏว่า ชาวพม่าก็ปรบมือกัน มากนะครับแล้วก็มีการตะโกนร้องว่า ซูจีเป็นประธานาธิบดีของพม่าก็พูดง่ายๆมีคนที่เชียร์แล้วก็เห็นด้วยกับการที่ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้นะครับ แน่นอนปีหน้าจะมีการเลือกตั้ง และก็หวังว่าสุจี น่าจะมีโอกาสลงแข่ง เมื่อคราวที่แล้วเมื่อการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะครับ พรรค แอล ดี พี เอ่อ เอ็น แอล ดี นะครับขออภัย National League for Democracy เนี่ย ของสุจีเนี่ยสันนิบาต ประชาธิปไตย แห่งชาติเนี่ยก็ได้ ได้สสไปสี่สิบคนรู้สึกมีเขตเดียวเท่านั้นเองที่ และเขตนั้นเนี่ยรู้สึกพรรค เอ็น แอล ดี ก็ไม่ได้ส่งนะครับ ก็ได้ได้กวาดไปไปเรียบร้อย ฉะนั้นโอกาสของซานซูจีนะครับคตข้างหน้านี่ก็สูงมากทีเดียว แล้วก็หลายคนก็คาดหวังที่อยากจะเห็นองซานซูจีเป็น ผู้นำของประเทศพม่านะครับอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องของพม่าซึ่งพม่าก็มีหลายด้านนะครับที่หลายคนก็เฝ้าดูอยู่ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือพม่าจะปรองดองกับชนกลุ่มน้อยต่างๆได้อย่างไรเพราะว่า เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็มีการปล่อย นักโทษนะครับก็เยอะพอสมควร เป็นจำนวนเขาบอกประมาณ สองพัน คน แต่ว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนเนี่ยมาจากคุกในกรุงย่างกุ้งแต่ว่าอีกสองร้อย สามสิบคนเนี่ยก็มาจาก คุกในกรุงมันทะเลนะครับ ก็แน่นอนจับไป ในหลายพื้นที่แต่ว่าเมื่อซึ่ง เรื่องการปล่อยนักโทษทางการเมืองนี่ก็ปรากฏว่า ผู้นำพม่านะครับท่านเต็งเส่งก็ประกาศไว้ว่าจะปล่อยให้จนหมดสิ้นปีก็ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้วก่อนปีใหม่ นะฮะเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่ก็ปล่อย ไปได้ถึงอีก สองพัน นะฮะก็น่าจะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองของพม่าดีขึ้น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้วันนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าหลายประเทศนะครับ อย่างกรณีของประเทศใกล้บ้านเรา กัมพูชาเองก็กำลัง ที่จะมีเรื่องการกดดันผู้นำอย่างสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นผู้นำ มานานทีเดียวนะครับ เกือบสามสิบปีนะยี่สิบแปดปีก็ว่าอย่างนั้น แล้ว คนกัมพูชาเองก็มีความรู้สึกว่า จะอยู่นานน่าจะเปลี่ยนแปลงบ้าง <coughs> ขออภัยนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบางคนเขาก็พูดว่า ตอนนี้สปริงก็ยังไม่ลงตัวแต่ว่าเป็น อาเซียนสปริง หรือไม่อย่างไรรวมทั้งกรณีบ้านเราซึ่งมี แนวทางที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของอาเซียนสปริง ก็มีหลายพื้นที่นะครับอินโดนีเซียก็อาจจะมีการ เลือกตั้ง แล้วก็มีผู้นำคนใหม่ แต่บางคนก็มีเสียงติฉินนินทาว่าท่าน ผู้นำ ยุทโธโยโนบัมบังก็มี มีประเด็นที่ นั่งทับอะไรไว้หลายอย่างนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันไป แน่นอนนะครับอาเซียนสปริงก็คงจะต้อง ต้องพิจารณาหลายด้านเพราะว่าถ้าด้านเศรษฐกิจนั้นแม้แต่สิงคโปร์มาเลเซีย รวมทั้งการเมืองด้วยเนี่ย จะมั่นคงเหมือนดัง ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นถามที่หลายคนเขาก็จับตาดูอยู่นะครับเพราะว่า แน่นอน การที่จะเข้าประชาคมอาเซียน เอ อี ซี หรือที่อาเซียน Economic Community นั้นเนี่ย เรื่องภายในจะเป็นอย่างไร มันเกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอกหรือไม่อย่างไรนะครับ อาเซียนเองก็พยายามมีแนวนโยบายเรื่องของ การที่คบพบปะ คบค้ากันแบบสร้างสรรค์ ที่เขาใช้คำว่า constructive engagement เนี่ยนะครับซึ่งก็ ก็ฟังดูดีแต่ว่าปัญหาการเมืองภายในภายนอกเนี่ย เราจะแยกออกจากกันเด็ดขาดคงไม่ได้ ปัญหาคือประเทศต่างในอาเซียนก็เฝ้าดูกันอยู่ เราก็จะเห็นนะครับอย่างกรณีพม่าเองก็มีการ์ตงการ์ตูนวาดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไทย กัมพูชาก็ มีการพูดถึงว่า น่าจะเป็นแนวทางของแบงคอก อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ ถ้าพูดโดยภาพใหญ่ก็จะเห็นว่าสมาคม อาเซียนของเรามีการเปลี่ยนแปลง มีเชนในหลายด้าน ทั้งพม่า ทั้งกรณีของสิงคโปร์เองถึงแม้ไม่ใช่การเมืองแต่เรื่องสภาวะเศรษฐกิจของระบบทุนเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นรายงานซึ่งจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ นะครับก็เอามาฝากท่านฟังในช่วงเช้าๆท่านฟังครับอีกเรื่องจะพาท่านฟังไปที่ เรื่องของสหรัฐอเมริกานิดหนึ่ง นะครับ วันนี้สหรัฐอเมริกาก็เตรียมที่จะ ถอนกำลังทหาร ซึ่งไปประจำอยู่ในหลายพื้นที่ทีเดียว แน่นอนนะครับการถอนครั้งนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาก็คงจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะประเทศเขาตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นขาลงนะครับอเมริกาเจอปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เยอะมากเพราะว่าวางกองกำลังไว้หลายพื้นที่ ทั้งในบาห์เรนซาอุดิอาระเบียกาตาร์ ยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์ นะฮะคาซัคสถานแล้วก็ อุซเบกิสถานอะไรทำนองนี้หรือที่โอมานอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นวันนี้นโยบายของวอชิงตันก็คือ ต้องการลดค่าใช้จ่าย แต่ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ยังทำหน้าที่ในการเป็นตำรวจโลก ไกลๆอยู่นะครับในหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าในภูมิภาคแถบเอเชียของเราเช่นใน ญี่ปุ่น หรือว่ามีกองกำลังเล็กๆอยู่ในออสเตรเลียซึ่งมา มา มาควบคู่กันไปกับเรื่องความมั่นคงในแปซิฟิก ครับมหาสมุทรแปซิฟิก อยู่ที่เพิร์ธเนี่ยอย่างนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ฉะนั้นประเด็นเรื่องสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคแถบเอเชียเดี๋ยวสักพักถ้ามีเวลาผมก็จะนำมาฝากท่านฟังแต่ว่า ช่วงนี้ลองไปดูในเรื่องของการที่อเมริกา จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ เอากองกำลังไปไว้ที่นู่นที่นี่เนี่ย เขาบอกว่าจะลดได้ประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ นะฮะเข้าใจว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ต่อเดือนหรือเปล่านะฮะเขาไม่ได้ตามข่าวไม่ได้บอกไปอย่างนั้นคิดเงินไทยก็ตกประมาณ สามพัน ล้านกว่าบาท สามจุดสาม พันล้านเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเงินจำนวนมากมายทีเดียว อเมริกามีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับนับหลังสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้วเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่ พยายามจะ ยันเรื่องตลาดของระบบการค้าเสรีเขาอยู่ และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ อดีตสหภาพโซเวียตก็ต้องเปลี่ยนแปลงในระบบการเมืองปกครองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รวมทั้งปล่อยให้ประเทศในกลุ่มของโซเวียตเดิมเนี่ยสิบกว่าประเทศสิบห้าประเทศด้วยกันให้เป็น ประเทศอิสระแล้ววันนี้ ประเทศเหล่านั้นก็ต่างก็มีปัญหาให้ทั้งกับรัสเซียแล้ว ก็คือแย่งชิง แย่งชิงประชากรกันอยู่นะครับอย่างเช่นกรณีของในยูเครนอะไรพวกนี้ วันนี้สภาวะของ การเมืองระหว่างประเทศของโลกก็เปลี่ยนแปลงไป อเมริกาจะเป็น เหมือนในอดีตที่ผ่านมาก็คือดูแล ทั่วโลกนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ประเด็นที่ผมนำมาฝากท่านฟัง ในช่วงนี้ก็คืออเมริกาลดค่าใช้จ่าย ก็มีการถอนกำลังจากบาห์เรนซาอุดิอาระเบีย คูเวตกาตาร์ โอมานยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์ คาซัคสถานและก็อุซเบกิสถานนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าบารักโอบามาเองวันนี้เนี่ย ก็พยายามที่จะจับมือกับ ถ้าจะเรียกไปประเทศเพื่อนบ้านซึ่งไม่ได้คบค้าสมาคมกันมาหลายปีทีเดียว อย่างกรณีของคิวบา ซึ่งก็มีปัญหาแต่นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หลายปีมาแล้วนะครับช่วงที่ สมัยอดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดี นะฮะผมไม่ได้คบค้าสมาคมเลยแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ นำข่าวมาฝากท่านฟังในบางส่วนเกี่ยวกับข้องกับ เรื่องการที่อเมริกาจะคบค้าสมาคมกับคิวบา ซึ่งในแง่เศรษฐกิจในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย มันก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของโลกคอมมิวนิสต์ในปัจจุบันมันก็ มันก็แทบจะจางหายไปจากโลกใบนี้นะครับ ก็ถือว่า แต่ละฝ่ายก็มีความเป็นอิสระในการที่จะจัดการการเมืองการปกครอง ไอ้ค่ายของสงครามเย็นก็ยุติไปแล้ว แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเรื่องของความคิดความเชื่อ ของคนในสังคมเกี่ยวเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองก็ อาจจะยังมีอยู่ เรื่องคิวบาคงจะเป็น ประเด็นที่ น่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงปีนี้นะครับความสัมพันธ์ ของอเมริกากับคิวบาถ้าจะดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐรวมทั้งของคิวบาเอง ก็น่าจะยกระดับมากขึ้นเพราะว่า เป็นประเทศที่ถูกปิดล้อมมานานทีเดียว ท่านฟังครับ รายการพบโลกในเช้าวันนี้ ก็นำข่าวต่างๆมา พูดคุยท่านผู้ฟังใน ในช่วงเวลานี้เท่านี้ก่อนนะครับ เวลาของเราหมดพอดีผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก